มึงจะทำอะไรก็แล้วแต่จะเก็บกลั้นมาเต็มแม็กแน่นิวคาสเซิลนะ งานงอก สวัสดีครับทุกคน นะ <coughs> ก่อนเกมนะคืนนี้แล้วนิวคาสเซิลเนี่ยโอ้โหจะ เยือนจะเจอกับบุกไปเยือนนะบุกไปเยือนแมนซิตี้โอ้โห ซีดเลยทีเดียวนะแต่ก่อนที่เราจะไปแมนซิตี้เนี่ย ขอพูดถึงเรื่องนี้ก่อนนะเมื่อคืนใครดูบอลมั่งไม่รู้นะเมื่อคืนเนี่ย เป็นไอ้คู่ไบรตันกับแมนยูโอ้โห พ่อคุณเอ้ย ไบรตันนะ มึงไปกินดีหมีดีเสือจากไหน โอ้โหแล้วเล่นดีมากนะครับนะ pressing สูงแต่ละทีเนี่ยขึ้นดันขึ้นมาเนี่ยแมนยูนี่ไปไม่เป็นเลยนะแม็กโทมิเนนี่โดนตัดเกมตรงกลางได้ตลอดเลยแบบ คือแกะไม่ออกอ่ะเอางี้ดีกว่าแกะการ pressing ของไบรตันไม่ออกเลยจริงๆนะแล้วเจ้าไอ้อูคูเลเล่เมื่อคืนโอ้โหเด่นมากเลย วิ่งเติมเชื่อมตรงทางซ้ายเนี่ย เรียกว่าซีดมากนะโอ้ไบรตันนี่เล่นขนาดนี้เลยเนี่ยโอ้โหผม เมื่อคืนนี้ไม่อยากจะเชื่อเลยเพราะไม่มีอะไรดูก็เลยเปิดดูคู่แมนยูเล่นๆไป โอ้โหแบบบีบขึ้นมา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 แมนยูจะเตะคือได้แต่เตะทิ้งเตะขว้างอ่ะ แล้วก็เกือบโดนเวลเบกฉกไปลูกวาลงวารานอะไรเงี้ยโอ้โหแบบ เขาเอากันแบบบีบกันทั้งเกมจริงๆบีบกันแบบทั้งทีมจริงๆนะเมื่อคืน แมนยูนี่ไปไม่เป็นเลยเลยต้องบอกว่าต้องใช้เรียกว่าเปลี่ยนตัวสำรองที่เด่นลงมานั้นก็คือแม็กควาย ไอ้ บอลมึงโดนไป 3-4 ดอกแล้วมึงเปลี่ยนแม็กควายเนี่ยนะ 4-0 พูนสวัสดิ์ครับเมื่อคืนแมนยูโดนไปเหลือเชื่อมากนะเหลือเชื่อมาก ถ้าเป็น ไม่รู้สิแต่แบบไม่ ไบรตันนะโอ้โหถ้าแพ้พวกลิเวอร์พูลโอเคพอจะโอเคอยู่แต่พอกลายเป็นแพ้ไบรตันเละตุ้มเป๊ะละละเละตุ้มเป๊ะขนาดนี้คือแบบ อะไรวะเนี่ยนะแสดงว่าแมนยูเนี่ย มีปัญหาในรั้วจริงๆเลย มีปัญหาเยอะแยะมากมายเลยก็แฟนแมนยูก็คงจะผมเชื่อว่านะก็คงจะแบบดูแบบให้มันจบฤดูกาลแล้วแหละตอนเนี้ยคือไม่หวังอะไรกับ ทาง เจ้ารับรังนิกและปรมาจารย์ ฟุตบอลคงไม่หวังกับรังนิกแล้วล่ะผมดูลักษณะแล้วนะก็คือว่าค่อยคิดว่าน่าจะหลายคนคงจะคิดว่าว่ากันใหม่ในฤดูกาลหน้าก็คือ ทางเทนฮากเข้ามาเนี่ยแล้วก็ได้ อย่างฟานเดอร์เบกกลับมาในแดนกลางเนี่ยเผลอๆฟานเดอร์เบกอาจจะมากระฉูดในการคุมทัพของเทนฮากในครั้งนี้ก็ได้นะย้ายจากอาแจกมาฤดูกาลหน้าเนี่ยมาคุมแมนยูเนี่ยซึ่งฤดูกาลนี้ผมเชื่อว่าแฟนแมนยูก็คงจะปล่อยให้มันเป็นไปตามยถากรรม มึงจะทำอะไรก็แล้วแต่ <laughs> ผมเชื่อว่าหลายคนคงคิดกันนะ คือแล้วแต่รักเลย มึงจะ ต้มยำทำแกงไงก็แล้วแต่มึงเลย <laughs> ดู กระดาษโดนไบรตันกระซวกไป 4-0 นี่แบบโอ้โหแบบ นะ รับไม่ได้จริงผมในถึงแม้ไม่ใช่แฟนคลับแมนยูนะครับแต่ว่าก็เห็นคือผมเข้าใจในหัวอกของ คนที่เขาเรียกว่าเป็นกองเชียร์นะผมเข้าใจในหัวอกตรงนั้นเลยเพราะว่าคือแมนยูเนี่ยเขายืนหนึ่งยืนคือแบบเขาอยู่ในอันดับท็อปมาตลอดอะแต่พอกลายเป็นมาโดนทีมอย่างไบรตันกระซวกแบบ โอ้โหแบบ ไม่เหลือซากอย่างเงี้ยมันทำให้แบบ ทางของ แฟนแมนยูเนี่ยผมเชื่อว่ารู้สึกโอ้แย่นะครับเขารู้สึกแย่แน่นอนนะผมเข้าใจอารมณ์ตรงนี้ดีแล้วก็คงฤดูกาลหน้าแหละน่าจะดูว่าโค้ชใหม่เนี่ยจะเจ๋งสักแค่ไหนนะ ถ้าโค้ชใหม่เนี่ยมาแล้วเจ๋งแล้วทำทีมแบบทรงแบบอาแจกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ยแฟนแมนยูก็จะได้กลับมาพังงาดอีกครั้งหนึ่งนะครับ นั่นในส่วนของแมนยูไนเต็ดนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งก็ รอบดึกนะตอนนั้นก็นอนรอดูเลยรอดู เชลซีเชลซีก็นำไปก่อน 2-0 ก็โดนตีเหมออีก 2-2 นะรักษาสกอร์ไว้ไม่ได้เชลซีก็ทีมค่อนข้างมีปัญหาเหมือนกันนะดูลักษณะแล้วค่อนข้างมีปัญหาแต่เห็นว่าได้นายใหม่แล้วนี่ จนมาถึงคู่ดึกคู่ลิเวอร์พูล กับทางไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์นะ ก็คือเจ้า หงแดงเนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ย ก็คือต้องการที่จะเก็บชัยชนะไปก่อนเพื่อที่จะขึ้นนำเป็นจ่าฝูงและจะได้ไปกดดันแมนซิตี้ซึ่งในตัวผมเนี่ยก็เรียกว่าก็อยากให้ไอ้ลิเวอร์พูลชนะนะเพราะว่าจะได้กดดันแมนซิตี้ไว้ในการเจอกับนิวคาสเซิลเนี่ยเขาจะ เล่นได้แบบ เรียกว่าต้องคิดนิดนึง ประมาณนี้ แต่เกมเมื่อคืนเนี่ยกลายเป็นว่าช่วงนาเขาเรียกว่าอะไรนะนาทีที่50กว่าๆนะซนเฮืองมินเนี่ยกดประตูนำไปก่อนเลย1ดอกนะก่อนที่ลิเวอร์พูลจะมาตีเสมอได้จาก อะไรไม่รู้ดีอาร์ตอะไรเนี่ย เสมอกันไป 1-1 จบเกมลิเวอร์พูลเนี่ยไม่สามารถที่จะแซง ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ขึ้นไปเป็นจ่าฝูงได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ย นิวคาสเซิลนะ งานงอก <laughs> ว่างานงอกอะไรคืนนี้ <laughs> เพราะอะไรผมถึงคิดว่างานงอกนะคือหลังจากเอาก่อนนี้เลยก่อนที่ จะมาพูดวันนี้เนี่ย ก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยผมไปซุ่มดูฟอร์มเขาอยู่นะไม่ได้ปล่อยผ่านไปซุ่มดูฟอร์มในเกมกับเล่นกับเรอัลมาดริดอยู่ คือตอนนั้นเนี่ยผมว่าเป๊ป ผมไม่รู้ว่า เขามองว่าเดอบรอยเล่นไม่ได้ไม่ดีหรือยังไงนะเขาถอดเดอบรอยหรือเขาอาจจะคิดว่าเก็บเดอบรอยไว้ชนกับทีมในพรีเมียร์ลีกเลยเพื่อจะเก็บสดเดอบรอยไว้พรีเมียร์ลีกแล้วก็เปลี่ยน ตัวกุนโดกันเนี่ยรู้สึกว่าลงไปนะครับทำให้เกมเนี่ยโดน2ประตูในช่วงทดเวลาบาดเจ็บเหลือเชื่อมากเรอัลมาดริดนี่โอ้โหแบบตื่นจากเรียกว่าฟื้นผีลืมหลุมขึ้นมาทันทีเลยตายแล้วที่จริงอะถอดเครื่องช่วยหายใจก็จะตายอยู่แล้วทีมอย่างเรอัลมาดริดอะ แต่กลายเป็นว่ามาได้2ประตูนาทีที่90แล้วก็นาทีที่ทดเวลา96ได้ประตูอีกก่อนที่จะมาได้ประตูในช่วงต่อเวลาพิเศษนะต้องไปต่อเวลาพิเศษกันเพราะว่า ปัจจุบันเนี่ยฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเขาไม่นับกฎ away goal กันแล้วไงคือยิงมึงยิงเท่ากันมึงก็ต่อเลยต่อเวลาเลย แล้วก็กลายเป็นเบนเซม่านะที่ได้จุดโทษแล้วก็ยิงประตูส่งผลให้ แมนซิตี้ตกรอบอย่างเหลือเชื่อเลยทีเดียวนะ นั่นก็คือทำให้ในเกมที่วันที่แมนซิตี้ตกรอบเนี่ยผมก็กังวลเลยว่า แมนซิตี้มึงจะมาระบายแค้นกับทีมกูไหมไอ้ยา นิวคาสเซิลกูท่าทางจะไม่ค่อยดีนะคืนนี้เนี่ยนะสงสัยจะเก็บกลั้นมาเต็ม max แน่แล้วมาเผอิญว่า ทางเนี่ยสะดวกโยธินอีกก็คือลิเวอร์พูลเก็บชัยไม่ได้พอลิเวอร์พูลเก็บชัยไม่ได้เนี่ยทำให้แมนซิตี้เนี่ยยังคงนำจ่าฝูงอยู่พอนำจ่าฝูงอยู่มันเล่นสบายเลยทีเนี้ย มันเล่นง่ายเลยทีนี้ คือ ยังไงก็นำ เล่นยังไงก็นำเกมไม่ต้องบีบเดินเข้าหามากค่อยๆเคาะบอลไปเคาะบอลมานะทีนี้แหละ มันจะเป็นเกมที่แมนซิตี้ถนัดแหละ เกมก็จะไม่ถาโถมบุกเข้ามามากไง เหมือนถ้าเกิดลิเวอร์พูลนำเนี่ยซิตี้มันจะรีบลนลานบ้างไงคิดในความคิดนะความรู้สึกว่าซิตี้อาจจะลนลานบุกเข้ามาบ้างแต่เนี่ยกลายเป็นว่าพออยู่ในสถานการณ์นี้ซิตี้ไม่จำเป็นต้องรีบค่อยๆประเลาะขึ้นมาขึ้นเกมมาชิ่งไปชิ่งมาในช่วงแรกเนี่ยชิ่งไปชิ่งมาแล้วค่อย พอครึ่งหลังเนี่ยค่อยเปลี่ยนบอลสลับบอลยาวบอลเร็ว เปลี่ยนบอลให้เร็วขึ้นในช่วงครึ่งหลังเนี่ยแป๊บเดียวก็เขาก็ได้ประตูอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย คิดว่านะแผนคืนนี้เนี่ย แผนคืนนี้ของเอ็ดดี้ฮาว ผมก็คิดว่าฮาวเนี่ยน่าจะไม่กล้าที่จะ 4-3-3 ก็คงจะ วางตัวผู้เล่นคือคิดว่าน่าจะเป็น 4-5-1 อยู่เหมือนเดิมนะก็คือใช้แดนกลางเนี่ยคิดว่าไปสู้กับทาง แมนซิตี้เพราะว่าซิตี้เนี่ยเขา คือถ้าปล่อยให้ซิตี้เนี่ยครองเกมแดนกลางได้เนี่ยนะ ปล่อยให้ซิตี้ครองเกมแดนกลางได้เมื่อไหร่เนี่ยนั่นคือหายนะทันทีเลยถ้าซิตี้ครองแล้วชิ่งไปชิ่งมาชิ่งไปชิ่งมาเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยทางเดียวที่นิวคาสเซิลจะทำได้ก็คือตัดวงจรนี้ออกก่อนนะ ตัดวงจรแดนกลางของแมนซิตี้เนี่ยตัดยังไงก็คือเนี่ยครับก็คือใช้กลางเนี่ยยัดกลางเข้าไปเยอะๆเนี่ย5คนเนี่ย ถ้ามัน work นะถ้ามัน work ก็คือเราจะตัดบอลสั้นของแมนซิตี้ได้นะเพราะว่าแมนซิตี้เนี่ยความอันตรายของเขาเลยในการเล่นบอลชิงไปชิงมาแล้วก็ คือแมนซิตี้เนี่ยช่วงต้นๆเนี่ยโดยเฉพาะใน 45 นาทีแรกเนี่ยจะสังเกตได้ว่าแมนซิตี้เนี่ยไม่ค่อยใช้บอลยาวเท่าไหร่ ตรงนี้เราก็น่าจะพอยื้อได้อยู่แต่ในครึ่งหลังเนี่ยแมนซิตี้เขาจะแบบสลับตำแหน่งกันเร็วขึ้นผมบอกเลยว่าบีบ pressing เร็วขึ้นแล้วก็สลับตำแหน่งกันเร็วขึ้นถ้าเขายังไม่ได้ประตูนะแต่ถ้าเขาได้ประตูนั่นก็คือเขาอาจจะค่อยๆเคาะไปเคาะมาแล้วก็อาจจะโดน2และก็3ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นในค่ำคืนนี้เนี่ย ผมบอกเลยว่าดูกันแบบ ส่งกำลังใจคืออย่าเสียเร็วอ่ะอย่าเสียเร็ว ถ้าเสียเร็วเมื่อไหร่นี่ก็คือต้องยอมรับความจริงจริงๆว่าตายแน่นอนนะแล้วก็ต้องยื้อไปยื้อไปคิดว่านะคิดว่าถ้าจะสู้กันได้ถึงแม้ว่า แมนซิตี้เนี่ยจะไปชนกับทางเรอัลมาดริดมา120 นาทีก็ตามเมื่อกลางสัปดาห์แต่นั่นก็น่าจะไม่ส่งผลเท่าไหร่นะบอลสมัยเนี่ยมันไม่ค่อยส่งผลเท่าไหร่การเตะทีขนาดนี้มันไม่เหมือนบอลยุคเก่านะเพราะว่าเรื่องของคุณภาพนักเตะเรื่องของความฟิตเรื่องของการถ่ายตัวเล่นผู้เล่นอะไรเงี้ยมัน แมนซิตี้ค่อนข้างที่จะมีทีมที่มีขนาดใหญ่มีตัวผู้เล่นที่ทดแทนกันได้เยอะแยะเลยนะครับผมตรงนี้อาจจะช่วงแรกอาจจะตื้อๆเดี๋ยวก็ยัดตัวนู่นตัวนี้ลงมาก็อาจจะ เรียกว่าพลิกเกมได้เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ำคืนนี้เนี่ยทางนิวคาสเซิลก็น่าเป็นห่วงนะครับน่าเป็นห่วงเลยผมบอกเลย ถ้าในกรณีที่ถ้าคาลัมวิลสันหายมาแล้วก็ยืน 11 ตัวจริงได้แล้วก็คีแรนทิปเปียเนี่ยมาประจำการในกราบทางกราบฝาเนี่ยนะกราบขวาเนี่ยไม่ใช่ฝานี่ขวา ทางแบ็คขวาเนี่ยก็คืออาจจะพอได้ยื้อกันอยู่พอได้สู้กันหน่อยถ้าเป็นทริปเปียเนี่ยเพราะว่า ผมว่านะนิวคาสเซิลเนี่ยถ้าเราจะได้ประตูนะถ้าเราจะได้ประตูคิดว่าทีเด็ดทีขาดเนี่ยก็คงจะเป็นลูกนิ่งไม่ว่าจะเป็นลูกเตะมุมไม่ว่าจะเป็นลูกฟรีคิกอะไรเงี้ยฟรีคิกในพื้นที่ในพื้นที่จุดอันตรายเนี่ยน่าจะได้ตรงจุดนี้มากกว่านะครับผมแล้วก็หวังพึ่งจากความ จ่ายบอลอันคมกริบของบรูโน่แล้วก็หวังบอลยาวบอลลึกจากจอนโจเชวี่ส่วนแม็กซิเมงหวังได้ไหมเนี่ย <laughs> สะดุดเลยอะพอถึงแม็กซิเมงกับแม็กซิเมงนี่ เอานะยังหวังกับเขาอยู่แล้วกันนะ ในซ้ายเนี่ยนะเผื่อที่จะมีความวุบวาบนะ ก็อาจจะมีพวกอาเมรอนมาเสริมเฟเซอร์ผมไม่แน่ใจว่าหายหรือยังแต่ถ้ามีอาเมรอนมีแม็กซิเมงอ่ะก็หวังกับเขากันหน่อยทุกคือไม่ว่าเขาจะดีไม่ดียังไงลงมา11ตัวจริงเราก็หวังกับเขาไว้นะครับผมอย่าสิ้นหวังนะ อย่าสิ้นหวังอย่าสิ้นหวังพยายามให้โอกาสเขานะดูกันแบบก็คือถ้าไม่ดีก็ด่ากันอีกนะ <laughs> แต่ก็หวังกับพวกเขาแหละนะครับว่าในค่ำคืนนี้นะนิวคาสเซิลน่าจะ ทำผลงานให้เราได้ เรียกว่าวัดอะไรบางสิ่งบางอย่างได้ว่าเมื่อเจอกับเนี่ยเจอ Big Four แล้วเจอทีมใหญ่แล้วว่านิวคาสเซิลจะเล่นทรงไหนยังไงนะจะสู้ได้แค่ไหนคือไอ ผมเชื่อว่าแฟนนิวคาสเซิลหลายคนเนี่ยความรู้สึกเนี่ยก็คง แม้ในใจข้างนอกเนี่ยเราลำพองอะเราลำพองว่าเราสู้ได้แต่ภายในเราเชื่อเลยว่าเราคงมองว่า อย่าแพ้เยอะก็พอแล้วก็เกมเนี่ยให้ออกมารูปแบบสูสีแล้วก็สู้กันได้อย่างเมามันนะฮะสู้กันได้อย่างเมามันมีแลกมีศอกมีสลับมีอะไรบ้างเนี่ย เพราะว่าถามว่าทำไมวันที่เจอลิเวอร์พูลผมมั่นใจนะ เจอลิเวอร์พูลผมมั่นใจเพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นถ้าเป็นมวยก็คล้ายๆพวกวีรพลสหพรหมอะไรเงี้ยพวกมวยที่ค่อยๆเบียด เบียดค่อยๆเบียดเกมเบียดเกมแต่แมนซิตี้เนี่ยถ้าเป็นมวยก็คือมึง หลังสวนพันยุทธภูมิหรือ ไอ้พวกพนมทวนเล็กห้าพลังอ่ะพอมึงเก่งแล้วมึงเดินอัดเลยอ่ะนิวไม่ชอบบอลทรงนั้นไงบอลทรงอัดอ่ะนิวไม่ก็ชอบ pressing ลึกๆเนี่ยเดี๋ยวกูก็เตะมั่ว <laughs> ยิ่งถ้ามีรัสเซลมายืนแบ็กอีกเรียบร้อยนะ เอาละครับผมสำหรับค่ำคืนนี้นะก็ขอให้เป็นดั่งใจหมายนะดั่งใจคิด เกมยื้อพยายามยื้อถ้าเรายื้อได้นะ70กว่านาทีเมื่อไหร่เนี่ยวัดจากลูกฟรีคิกเอาหรือถ้าได้ประตูเกิดลั่นขึ้นมาแล้วได้ประตูเร็วเนี่ยโอ้อดกันได้ดีเชลเมือง ใจกลางเนี่ยอัดยัดเข้ามาสู้กับแดนกลางโอ้ยมันเกินสู้กับแมนซิตี้นะครับเชียร์กันแต่ก็เชียร์กันแบบเขาเรียกว่าเผื่อใจเผื่อใจนะเพราะว่าแมนซิตี้เนี่ยเขามาแบบ จัดเราหนาคือเนี่ยอัดอั้นมาจากแชมเปี้ยนลีกด้วยแล้วก็สถานการณ์ได้อยู่ในช่วงที่ดีด้วยนะครับผมเพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยไม่สามารถที่จะเรียกว่าเก็บ3คะแนนได้สะดุดไปแค่เสมอเพราะฉะนั้นคืนนี้ถ้าแมนซิตี้เขาชนะได้ก็จะทิ้งช่องห่างระหว่างคะแนนกับลิเวอร์พูลนะครับผมก็ เป็นกำลังใจส่งกำลังใจกันไปนะครับผมเหนื่อยแน่นอนคืนนี้ สำหรับวันนี้ผมนะ Thaiblood Talk นะก็ต้องขอลาไปก่อนขอบคุณทุกการติดตามนะตอนนี้ 1,000 sub แล้วนะขอบคุณมากน่ารักจริงๆเลย ไม่จุกรูดีกว่า <laughs> สวัสดีครับ